ใช่เป็นยังไงครับเริ่มต้นจังเป็นครับตะเกีย
ก็หมอเขาว่าเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบ
อ๋อ
ครับ
ปู
เอ้ยงามเนาะ
อันนี้โล นี่
ก็ไม่เลี้ยงหนูนี่ล่ะก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็ว่าสิเลี้ยงอึ่ง
ครับ อ๋อ
เลี้ยงอึ่งเลี้ยงกบ
โอ้วางแผนไว้หลายอย่างตัวนี้
เลี้ยงแมงดาจังซี่นะ
เฮ็ดผู้เดียวอีหยัง
ให้แน่ใจเจ้าของเฮ็ดแต่ก็ให้ตั้งใจเฮ็ด
ครับผม
ตั้งใจทำมาหากินแม่มักคนดูว่ะ
อ๋อนี่ครับเจ้าภาพครับเลี้ยงหมูกระทะครับผม <laughs> นี่ครับคุณแม่เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ครับนี่อยู่นี่ซื้อร้านยังแม่
ร้านแม่ไผ่เนื้อย่าง
แม่พ ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอวารินชำราบนะครับวันนี้ก็ไม่ได้มาช่วยน้ำท่วมนะครับวันนี้ครับมาส่งหนูนะครับก็ปีที่แล้วผมได้มาที่นี่ครับก็มาช่วยน้ำท่วมครับแถวๆนี้แหละครับแต่วันนี้ครับเปลี่ยนจากมาช่วยน้ำท่วมเป็นมาส่งหนูนะครับที่นี่ก็ อยู่ติดๆเลยอำเภอวารินมานิดนึงนะครับทางไปอำเภอกันทรลักษ์นะครับก็ฝั่งนี้ก็เป็นธรรมชาติที่ว่าสมบูรณ์นะครับที่นี่ก็คุณพ่อก็มาเลี้ยงปลานะครับเลี้ยงหนูนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำให้รู้จักคุณพ่อนะครับคุณพ่อสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับผม
คุณพ่อชื่อหยังเนาะครับผม
ก็เอาซื้อยังไงเนาะซื้อแหละ
ชื่อคุณพ่อแลนะครับคุณพ่อแลนะครับ
พ่อแหล่พ่อแหล่พ่อแหล่
พ่อแลนะครับโอเคนะครับ คุณพ่อแลตอนนี้ก็คืออยู่นี่อยู่ไหนครับพ่อ
อยู่บ้านโนน
บ้านโน้นครับ
ตำบลโนนโหนน
ตำบลโนนนครับ
อำเภอวาริน
อำเภอวารินครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเนาะ เริ่มต้นที่คิดจะเลี้ยงหนูครับเริ่มต้นคิดจังไหนจังอยากเลี้ยงหนูครับผม
ใจหลัก
ใจรักอ๋อ
ใจรักก็คิดว่าจะ น่าจะเป็นอาชีพเสริมหรืออาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้
อ๋อครับผมใจรัก แต่ก่อนนั้นนี่เฮ็ดหยังครับแต่ก่อนนี่ก่อนที่จะเลี้ยงหนูครับผม
บวชอยู่
อ๋อแต่ก่อนนี่คืออยู่วัด อยู่จักพรรษาครับเนี่ย
อยู่7 พรรษา
7 พรรษาอุ้ยครับบัดนี้ขออยากสอบถามนะครับตอนอยู่วัด เป็นยังไงนะครับตอนนั้นรู้สึกแบบได้ อยู่กับธรรมะธรรมโมเป็นยังไงนะครับตอนนั้นครับ
ก็ ก็ดีแล้วจากคนที่บ่ทาน
ครับผม
ไปบวชศึกษา
ครับผม
ก็ดีอยู่
อ๋อครับผม
แต่ว่าคงสิเบิดบุญบวชเลยออกมา
อ๋อครับก็คือจริงๆก็คือก็แล้วแต่นะครับเข้าไปบวชเรียนรู้ธรรมะช่วงหนึ่งบัดนี้ช่วงหนึ่งเขาก็ต้องมาอยู่บ้านกับครอบครัวนะครับเนาะ
ครับบัดกลับมาหัวซึกว่า คิดได้หลายๆอย่าง
อ๋อ
คิดได้หลายอย่างคิดว่าอนาคตก็คือสิพออยู่พอกินอยู่ดอก
ครับผมวันนี้ก็คือนี่ตอนนี้มาเฮ็ดเนี่ยครับรู้สึกพ่อรู้สึกไอเนี่ยเป็นอันนี้เป็นอัมพฤกษ์ข้างซ้ายเป็นจังไดครับเริ่มต้นจังเป็นครับตะกี้
ก็หมอเขาว่าเป็นเส้นโลหิตในสมองตีบ
อ๋อ
ข้างขวา
ข้างขวา
จะเป็นอัมพฤกษ์ข้างซ้าย
อืม
แต่ว่าก็ดีขึ้นแล้วละ
ดีขึ้นแล้วล่ะครับเป็นจักเดือนพอจังสิดีขึ้นเนี่ย
ก็รู้สึกว่าจะเป็นหนักมานี่ประมาณ ครึ่งเดือน
ครึ่งเดือนอ๋อแล้วก็เซาเลย
เมื่อเช้ายังมีอาการอยู่
ยังมีอาการอยู่แต่ก็คือขยับมือได้อยู่ยกมือกำมือได้ส้บายแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังบ่ปกติคือยังเก่า
ได ปกติ แม่นบ่แข็งแรงนะ
บ่แข็งแรงคือเก่าอ๋อแต่มันก็ดีขึ้น
แม่คือ แต่ว่าแข็งแรงอยู่แบบว่า 100% เหลืออยู่ 80 จังซี่นะ
อ๋อครับผมประมาณ 80% แล้วเลยมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้มันแข็งแรงขึ้น
แม่น
แม่นบ่ครับเฮ็ดบ่หนูรู้สึกแข็งแรงขึ้นบ่ครับเนี่ย
แข็งแรงครับแข็งแรงขึ้นหลายครับ
ตอนแรกรู้สึกว่าเมื่อยเนาะ
เมื่อย
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เริ่มดีขึ้น
<laughs> ครับย่างหันย่างนี่เฮ็ดหันเฮ็ดนี่แข็งแรงเอง
ครับตอนนี้ก็รู้สึกว่าติดๆขัดๆจักหน่อย
ครับ
อ๋อโอเคครับผมวันนี้กลับมาอยู่บ้านนี่ครับก็คือตอนนี้เห็นเฮ็ดโอ้โครงการหลายอย่างว่าแม่นจะเป็นเรื่องปลา ครับเลี้ยงปลาขุด
ครับ
3-4 บ่อบักใหญ่ไปเบิ่งมาหั่นมีปลาหยังนะครับเลี้ยงครับเนี่ย
มีปลาหมอเทศชุมพร
หมาปอเอ้ยหมาปลาปอ
<laughs> ปลาหมอเทศ
ปลาหมอเทศหมาปอ
<laughs> ปลาหมอเทศชุมพรหนึ่ง
ปลาหมอเทศชุมพรนะครับหนึ่งและเลี้ยงยังไงครับเนี่ย
ชุมพรหนึ่ง ก็ไม่เลี้ยงหนูนี่ล่ะก็ต่อไปอนาคตข้างหน้าก็ว่าสิเลี้ยงอึ่ง
ครับ อ๋อ
เลี้ยงอึ่งเลี้ยงกบ
โอ้วางแผนไว้หลายอย่างตัวนี้
เลี้ยงแมงดาจังซี่นะ
เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดไหวหรือครับเนี่ย
คิดว่าเลี้ยงหนูนี่ใช้เวลาหน่อยแม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ถ้าเลี้ยงปลาก็ใช้เวลาหน่อยอยู่
เออ
แต่ว่าก็สิเลี้ยงอึ่งก็มันก็บ่ได้ใช้หยังหลาย
อ๋อครับก็คือเฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดไปหลายๆอย่างเนาะ
แม่น
ป้องกันความเสี่ยงเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม
คือว่าแบบว่าถ้าว่า เลี้ยงอึ่งเลี้ยงกบ
ครับผม
เลี้ยงแมงดา
ครับผม
ถ้ากบลงราคา มันก็สิบ่ลงราคานำดอกแมงดาคิดว่า
อ๋อครับผมก็คือ ปรับไปกันไปเนาะเป็นวิธีพอเพียงเนาะเรื่องหลายๆอย่างนะครับ
ครับ ครับก็สิปลูกผักปลูกหญ้านำโพนนำคูสานำแหน่
ป้องกันความเสี่ยง ครับเพราะว่าเห็นวันนี้โอ้พื้นที่มันบักใหญ่เลยครับวันนี้คือโรงเรือนนี่คือชุดแบบเอามาเลี้ยงเล่นๆก่อนครับนี่30ชุดครับ6 90ตัวนี่ครับแต่ว่าตอนนี้เฮ็ดบ่อขยายไว้บักใหญ่ฝั่งนี้ครับเนาะเพราะท่านในลงบ่อไฟเบิ่งนะครับฝั่งนี้ครับ
ครับ ครับครับ
นี่ครับอันนี้คือเป็นเริ่มต้นครับเป็นข้างบ้านน้อยหนึ่งแต่นี่ครับโรงเรือนจริงอยู่นี่ครับนี่
ครับครับนี่โรงเรือนจริงว่าสิเลี้ยงจัก
อันนี้โรงเรือนแท้จริง
กะว่าสิขยายจัก150บ่อสิได้บ่
ครับผมนี่ เกินครับนี่เกือบ300ได้อยู่ครับนี่
ครับ
บูบักกว้างครับเป็นลาดพื้นเป็นบ่อยพุ่นนะครับเบิ่งจะเบิ่งดู
ครับอันนี้เป็นโครงการ
โครงการนะครับเร็วๆนี่แหละครับเนาะ
ครับเรื่องนี้ละ
ครับตอนนี้คืออยากใจร้อนอยากได้หนูมาลงก่อนอยากลองเบิ่งก่อนเลี้ยงเบิ่งก่อนครับฟังนี่นะครับอยากได้หนูมาลองเลี้ยงเบิ่งก่อนแต่ว่าที่เลี้ยงหนูนี่คือฟังนี่ลองเบิ่งว่ามันเป็นจังไดนะครับเนาะ
ครับแม่น ครับ
ฟังพุ่นก็เป็นบ่อเลี้ยงปลาที่คุยกันไว้นะครับแล้วก็เป็นจุดชมวิวเนาะ
ครับ ครับชมเที่ยวทั้งหลังคู่กับสิปลูกผักปลูกหญ้า
ครับ โอ้ยครับจังซี่ละสุดท้ายชีวิตกับมาอยู่จังซี่ละครับ
ครับ
มีของอยู่ของกินจะไปไสบัดนี้เนาะ
ครับผม
บ่จำเป็นต้องไปไสแล้วเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับบัดนี้ถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องหนูมาเบิ่งบ่อปลามาเบิ่งอีหยังแถวๆนี้สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
โอ้ได้ครับตลอด24 ชั่วโมงโอ้ยโมแมนแม่เฉพาะยามเว้น
จะบอกยังเป็นจะบอกว่า24 ชั่วโมงซะให้นอนแน่
ไอ้ช่วงยามเว้นมาได้อยู่ครับจะยามขึ้นยามมาเถอะ
ครับผมโอเคครับอยู่นี่อยู่ไสครับผม
บ้านโนนตำบลโนนโหนนอำเภอวารินจังหวัดอุบลครับ
บ้านโนนตำบลโนนโหนน
ครับอำเภอ
อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีเส้นทางก็คือจากอุบลไปกันทะลักเนาะครับ
ครับ ครับ
ไปหุ่นเนาะครับเส้นทางนั้นนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมก็คือ ขันมากก็คือมาติดต่อหาพ่อก่อนเนาะที่เขามาเนาะ
ครับ
ขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
พ่อแหล่
พอแล้วครับ
082
082ครับ
141
141ครับผม
1273
1273นะครับก็ใครที่อยู่แถวอำเภอวารินนะครับจังหวัดอุบลนะครับจังหวัดใกล้เคียงหรืออำเภอแถวๆนี้
ครับผม ครับ
นะครับก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มบอนูกับพ่อได้ตอนนี้ก็เริ่มต้นจาก
มาเบิ่งมานี่เลยครับผม
ชุดกลางนะครับชุดกลางก่อนวันนี้ก็สิขยายเป็นชุดใหญ่ต่อเนื่องนะครับตอนนี้คือลองมังกรนะครับหมอเนาะ
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้ร่างกายท่านแข็งแรงเฮ็ดบ่ว่าท่านแต่จริงๆเฮ็ดได้เต็มเบิดเนาะ
แม่ ครับ
แต่ว่าบ่ท่านแล้วแต่อยากเบิ่งหนูก่อนก็เลยสั่งมาเบิ่งก่อน
เพราะว่ากำลังออกมาจากไอ้ทางพุทธศาสนาได้เดือนเดียวได้ซ้ำนี่ละ
โอ้เยี่ยมมากได้เยอะครับได้เยอะได้เยอะมากๆเลยครับ
ครับได้เดือนเดียวก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปเอา
ครับครับฝั่งนี้น้อยครับนี่เป็นบ่อที่คุณพ่อเฮ็ดเนาะ
ครับ
อันนี้ระบบน้ำยังกับท่านเฮ็ดได้แล้วเนาะครับเนาะก็คือให้อาหารหนูธรรมดาไปก่อน
ยัง
นี่อันนี้คือข้างบ้านต่อมาซื่อครับตอนนี้เนาะ
ครับแต่บ่โดนดอกเดี๋ยวก็เรียบร้อย
โอเคครับ โอเคเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์คุณแม่ก่อน
เราอยู่ผู้เดียวเรา
นี่ครับ อันนี้ผู้สนับสนุนนะครับอันนี้คุณแม่นะครับ สวัสดีครับคุณแม่
ดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อคุณแม่ยังเนาะครับนี่เนาะ
ประเสริฐแก้วใส
ประเสริฐแก้วใสชื่อเตรียมชื่อคุณย่ายังครับนี่เขามาเอิ่น
คุณยายประเสริฐนี่แล้วบ่ได้เปลี่ยน
คุณยายประเสริฐนี่แล้วเนาะ
บ่ได้มีเปลี่ยนชื่อเลย
ครับ รู้สึกจังไดครับไอ้ลูกมันเริ่มมาเลี้ย
โอ้ก็ดีใจนำเขานั่นล่ะวะ
ง แม่นบ่ครับ
อ่า
บอกแล้ว
เขาเลี้ยงหยังก็ดีใจนำได้มาอยู่บ้านนำกัน
อยู่บ้านนำกัน
ครับว่าบอกง่ายๆ
ครับเขาว่าจังไดก็จังซั่นล่ะเนาะ
ก็จังซั่นน่ะเนาะแม่บ่เคยกินลูกเลย
ครับผมให้มาอยู่นำ
ผู้ขายเนื้อย่างก็แล้วแต่เขาอยากเฮ็ดผู้ขายไปคนละทางก็แล้วแต่ใครอยากเฮ็ดจังได
ครับก็คือต่างคนต่างเขามีอาชีพส่วนตัวแล้วแต่คนมักอีหยัง
ต่างเฮ็ดแต่ว่า แต่ ให้แน่ใจเจ้าของเฮ็ดแต่ก็ให้ตั้งใจเฮ็ด
ครับผม
ตั้งใจทำมาหากินแม่มักคนดูว่ะ
อ๋อ
<laughs> แม่บ่มักคนขี้คร้านเด้
กัน อ๋อหนูเรียบร้อยเลยได้เลยจริงๆก็คือ
ลูกไผ่คือกัน
คันคนขยันจึงได้กระโบดตายเนาะแม่เนาะ
บ่นำแม่เฒ่าปานนี้เขาจ้างให้เซาแม่ยังบ่เซาไปรับจ้างเกี่ยวข้าวก็มีเผลอเขาเผลอลักไปเกี่ยวข้าว
เออ <laughs> มันอยู่บ่ได้เนาะครับอยู่มันก็จักแค่หนุนหัวอยู่เนาะแม่เนาะ
คันกูบ่ได้เฮ็ดเวียกกูตายโลด <laughs>
<laughs> โอ้แต่แม่อายุจักปีครับเนี่ย
เอ้าคันยังอีกปีเดียว80
อู้แข็งแรงมากเลยครับแม่แข็งแรงมากเลยครับเนี่ย
มาแข็งแรงจั่งใดคันว่ารังนกเขาก็ซื้อให้กินเป็น ฮ้วยว่าเป็นเทื่อละเท่าไหร่อะ
ครับผม
กระสอบนับบ่ถ้วนกวดมัน
<laughs> กินอย่างเดียวอาหารเสริม
กินอย่างเดียว
ครับผม
รังนกก็จักอันใดอันใดว่าดีเขาก็ซื้อมาให้กินหมด
แต่จริงๆนะครับไอ้ ส่วนใหญ่คนแก่สุขภาพแข็งแรงคือหนึ่งเรื่องการกินอยู่สองคือการออกกำลังกายสม่ำเสมอคือการเฮ็ดให้เฮ็ดเวียกนี่ละ
เฮ็ดเวียกนั่นเฮ็ดอยู่แล้ว
ให้เหงื่อออกเกิดมันก็สิแข็งแรงเองเนาะแม่เนาะคันอยู่ซื่อนี่
เขาบ่ให้เฮ็ดหยังฮ้วยคันเผลอๆมาขายลาบขายต้มแล้ว
<laughs>
ขายตัวละบางหันเขาเซาโควิดซื่อๆได้แม่ขาย
แม่นบ่
มึงบ่ให้กูเฮ็ดกูเฮ็ดเอง
<laughs> โอเคครับผม
ว่าแต่ไปซื้อของมาให้แม่
ครับครับ
อยู่ซื่อๆบ่ได้ดอกลูกหล่ะ
ครับผม
มันปึกมันหนา
<laughs> วันนี้นะครับเรามาถึงอุบลทั้งทีนะครับนี่วารินครับวันนี้ก็ นี่ครับนี่ครับเจ้าภาพครับเลี้ยงหมูกระทะครับผม <laughs> นี่ครับคุณแม่เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ครับนี่อยู่นี่ซื้อร้านยังแม่
ร้านแม่ไผ่เนื้อย่าง
แม่ไผ่เนื้อย่างครับอยู่ติดถนนเส้นใหญ่อยู่หม่องใดครับเนี่ย
มันโน่นค่ะ
บ้านโนนนะครับ
บ้านโนนตำบลโนนโหนนอำเภอ
ตำบล โน่นโนน
ตำบลโนนโหนนอำเภอวารินนะครับเนาะคุณใดอยากกินเนื้อย่างครับนี่รสเด็ดครับนี่ผมต้องห่อไปสัก2
วาริน
ถุงครับนี่ครับนี่ทั้งกินทั้งห่อครับนี่ครับนี่ครับดูดิครับโอ้น่ากินมากนะครับเนื้อย่างเกาหลีนะครับ
แม่ไผ่เนื้อย่างสาขาหนึ่ง่
ที่วารินครับผมนี ครับนี่น่ากินมากครับผมขอบคุณเจ้าภาพมากครับผมนี่เจ้าภาพ
แม่ไผ่เนื้อย่างสาขาหนึ่งสาขาสองอยู่ตรงข้ามบิ๊กซี
โอ้อันนี้สาขาหนึ่ง
ครับสาขาสามอยู่ที่
หาโรงเรียน
หน้าโรงเรียนเนี่ยก็
แต่ว่าอันนี้มันต้นตำรับ
สาขาหนึ่งอยู่บ้านโนนโหนสาขาสองอยู่ไหนครับ
ตรงข้ามบิ๊กซีวาริน
ตรงข้ามวิเชียรวารินสาขาสามครับ
สาขาสาม
หน้าโรงเรียนวรินทร์
หน้าโรงเรียนวาริน
หน้าโรงเรียนตรงข้ามโรงเรียนวาริน
อ๋อครับผมนี่ครับก็
อันนี้มันต้น
มี 3สาขาครับในอุบลครับผม
ตำรับ
สี่สาขาที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ บ่อซีสาขากันทรลักษ์ที่ศรีสะเกษ มีทุกหมองเลยครับเนี่ยโอ
ครับผม
เคมากเลยครับผม
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง